สวัสดีครับพี่ๆ พบกับผม อาร์มชี้มวยเด็ด ทรรศนะมวย สอง คู่ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในศึกมวยไทยพันธมิตร
คอมวยห้ามพลาด มันทุกศึก เดือดทุกคู่ รวมมวยเด็ดจากทุกเวที ศึกต่อศึก หมัดต่อหมัด ดูมวยไม่อั้น พร้อมรับโปรโมชั่นสุดคุ้มทุกวัน
คู่แรก แก่นคูณ ส.สกุลเพชร พบกับเอ็กตร้าสิงห์นครแว่น ชกกันในเวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ คู่นี้ชอบไปทางมุมน้ำเงิน เจ้าเอ็กตร้าสิงห์นครแว่น เป็นมวยซ้าย มวยฝีมือ หมัดหนักแข้งซ้ายหนักแรง บูดุดัน เป็นมวยที่ตั้งรับตอบโต้ได้ดี รอจังหวะการออกอาวุธ ออกแข้งดัก ออกหมัดสายตัดลำตัว ทำให้เอาชนะคู่ชกมาหลายราย ถ้าเจ้าเอ็กตร้าออกหมัดได้เข้าเป้า ออกแข้งได้แรง ตั้งรับได้ดี ยังไงก็เอาชนะเจ้าแก่นคูณไปได้นะครับ มาต่อด้วยคู่ที่ สอง ตำนานไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมส์ พบกับเพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันเหน่ง ชกกันในเวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ คู่นี้ชอบไปทางมุมแดง เจ้าตำนานไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมส์ เป็นมวยเข่าจอมบู๊เก๋าเกมประสบการณ์ เตะขาต่อยหมัด สาดแข้งได้หนักได้แรง เป็นมวยที่รูปร่างดี เด้งตีได้แข็งแรง อาวุธคม วงนอกเก่ง ออกหมัดได้หนัก ถ้าเจ้าตำนานไทยเดินเข้าประกบ เดินบูเข้าหา ออกหมัดได้เข้าเป้า มีลูกถีบที่ดีและแม่นยำ ดูทรงแล้วจะเอาชนะมวยสูงยาว อย่างเพชรเจ้าพระยาไปได้อย่างแน่นอน